งานวันเกิดของเป้ย น้ำตาไหลไม่คิดว่าคนนี้จะมาค่ะ เพื่อนคนเดียวที่มาอวยพรเป้ย ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่รับความสนใจอย่างมากนะคะกับการเซอร์ไพรส์เพราะไม่คิดว่าเพื่อนคนนี้จะมาอวยพรละค่ะ เป็นเพียงคนเดียวละค่ะ งานนี้ถึงกับมีน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว แก๊งเพื่อนอย่างสาวเป้ยนั้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแก๊งของเหล่าดาวร้ายเลยค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จัก อีกหนึ่งคนก็คือสาวเมย์นั่นเอง เธอเป็นสาวคนหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าสำหรับแก๊งนางร้ายเนี่ยเธอเปรียบเสมือนกาวใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ เป็นหนึ่งตัวแม่ที่หลายคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าขึ้นแท่นเป็นผู้จัดแล้ว และก่อนหน้านี้เองนะคะก็เป็นเพื่อนสาวที่สนิทกับสาวเป้ยอย่างมาก เพื่อนรักเพื่อนลุยกันเลยก็ว่าได้ แก๊งของนางร้ายก็มีสาวกระแตคุณแม่ลูกสองที่เป็นสมาชิกแก๊งนี้ด้วยนะคะ เป็นแก๊งนางร้ายที่ทั้งสวยเซ็กซี่ ปัจจุบันเนี่ยออร่าความเซ็กซี่ของแต่ละคนไม่มีจางเลย สาวกระแตก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าอิจฉามากๆ ในเรื่องครอบครัว ซึ่งสาวเป้ยก็เป็นอีกหนึ่งนางร้ายค่ะที่หวนคืนจอในรอบ สิบ ปี เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลย กับที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นงานวันเกิดของสาวเป้ยแหละค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทำเอาโซเชียลเนี่ยสนั่นกันไปเลยแล้วค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีเพื่อนสาวส่งการ์ดเป็นการ์ดอวยพรมาให้เป็นรูปตัวพีพร้อมข้อความว่า Happy Birthday ทางด้านของสาวเป้ยปานวาด พร้อมบอกว่า for เมพิชนาธซึ่งงานนี้นะคะกาวใจของเพื่อนๆทั้งกลุ่ม ก็มาลุ้นกันเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนกลุ่มนี้เขาจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ